สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่ายามราตรี ช่องที่รวมเรื่องผี เรื่องลี้ลับ และเรื่องหลอน ก่อนจะไปฟัง รบกวนช่วยกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับเรื่องที่สองที่เราจะเล่ากันในคืนนี้ครับ เป็นเรื่องที่ถูกส่งมาจากทางบ้าน เป็นประสบการณ์ของคุณเอ็ม ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะครับ เกิดขึ้นสมัยที่คุณเอ็มยังเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ค่ายแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดครับ คุณเอ็มเป็นพลทหารใหม่ครับ เพิ่งจะผ่านการฝึกมาได้ไม่นาน แล้วก็ถูกส่งไปประจำการที่กองร้อย ชีวิตทหารใหม่ก็อย่างที่หลายคนรู้กันดีครับ ต้องปรับตัวหลายอย่าง แล้วก็มักจะได้ฟังเรื่องเล่าแปลกๆ ที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นพี่อยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องลี้ลับตามสถานที่ต่างๆ ในค่าย เรื่องมันเริ่มขึ้นในวันที่ ครูฝึกนำตารางการเข้าเวรยามมาติดไว้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์ครับ คุณเอ็มก็ไปยืนดูตามปกติ แล้วก็เห็นชื่อของตัวเอง ถูกจัดให้อยู่เวรที่ ป้อมรักษาการท้ายค่าย ในผลัดที่ดึกที่สุด คือตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนไปจนถึงตีสองครับ ตอนนั้นเองก็มีทหารรุ่นพี่คนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆ หันมาตบบ่าเขาเบาๆ แล้วทำหน้าจริงจัง ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่ไม่ดังนักว่า ป้อมนั้นน่ะ ของจริงนะเว้ย ตั้งสติดีๆ คุณเอ็มก็ยังทำหน้างงๆครับ รุ่นพี่คนนั้นเลยพูดต่อ ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ไม่ต้องไปทักนะ ทำเป็นไม่ได้ยินไปซะ แล้วก็อย่าหลับเด็ดขาด คำเตือนนั้นทำให้คุณเอ็มเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีขึ้นมาทันทีครับ พอถึงเวลาใกล้เที่ยงคืน คุณเอ็มก็ไปเบิกอาวุธ แล้วเดินออกจากกองร้อย เพื่อมุ่งหน้าไปยังป้อมนั้นครับ ยิ่งเขาเดินลึกเข้าไปท้ายค่ายมากเท่าไหร่ แสงไฟก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น รอบตัวมีแต่เสียงหรีดริงเรไรที่ดังระงมไปทั่ว มันเป็นทางที่ค่อนข้างเปลี่ยว และน่ากลัวพอสมควรเลยครับ ในที่สุดเขาก็เดินมาถึงป้อมท้ายค่าย สภาพของมันดูเก่าและโทรมกว่าป้อมอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด เป็นป้อมปูนสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่สีเริ่มลอกร่อน รอบๆก็มีหญ้าขึ้นสูงจนเกือบท่วมทางเดิน พอมองเข้าไปข้างใน ก็เห็นแต่ความมืด คุณเอ็มสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะก้าวเท้าเข้าไป ความรู้สึกแรกที่เขาสัมผัสได้ คือความเงียบที่มันวังเวงอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ หลังจากก้าวเข้ามาในป้อมแล้ว คุณเอ็มก็วางปืนยาวพิงไว้กับผนังครับ เขาใช้ไฟฉายดวงเล็กๆ ที่พกติดตัวมา ส่องสำรวจไปรอบๆ ข้างในมันไม่มีอะไรเลยครับ เป็นห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ มีแค่โต๊ะไม้เก่าๆ กับเก้าอี้หนึ่งตัวเท่านั้น ผนังปูนก็มีรอยขีดเขียนเต็มไปหมด แล้วก็มีกลิ่นอับชื้นแปลกๆ ลอยอยู่ตลอดเวลา ชั่วโมงแรกผ่านไปอย่างเชื่องช้า และไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คุณเอ็มพยายามข่มความกลัวด้วยการคิดเรื่องอื่นไปเรื่อยๆเปื่อย แต่ความเงียบและความมืดรอบตัว มันก็ทำให้เขารู้สึกว้าเหวยังบอกไม่ถูกครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณตีหนึ่ง ตอนที่คุณเอ็มกำลังจะเคลิ้มหลับ เขาก็ได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงฝีเท้าของคนใส่รองเท้าคอมแบทกำลังเดินย่ำอยู่บนพื้นหญ้าและกรวดด้านนอกป้อม เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับ ตอนแรกคุณเอ็มก็คิดในแง่ดีว่าเป็นนายทหารเวรเดินมาตรวจความเรียบร้อยตามปกติ ซึ่งก็ทำให้เขารู้สึกใจชื้นขึ้นมานิดหน่อย ว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวที่อยู่ตรงนี้ครับ เขาจึงลุกจากเก้าอี้แล้วเดินไปที่ช่องหน้าต่างเล็กๆ เพื่อจะดูว่าเป็นใคร แต่ภาพที่เห็นคือความว่างเปล่าครับ รอบป้อมไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว เส้นทางที่เขาเพิ่งเดินผ่านมาก็มืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์สลัวสลัวๆเท่านั้น แล้วเสียงฝีเท้าที่ได้ยินเมื่อครู่ก็เงียบหายไปแล้วครับ ตอนนี้เองที่คุณเอ็มเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติอย่างชัดเจน เขานึกถึงคำเตือนของรุ่นพี่ขึ้นมาทันที เขาพยายามเงี่ยหูฟังอีกครั้ง แต่รอบข้างก็กลับมาเงียบสงัดเหมือนเดิม เขาจึงกลับมานั่งที่เก้าอี้แล้วยกปืนขึ้นมาวางบนตักครับ และในจังหวะที่เขากำลังนั่งนิ่ง ๆ อยู่นั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงเคาะเบา ๆ ดังมาจากที่ผนังปูนด้านหลังของเขาครับ ก๊อก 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 เสียงเคาะปริศนานั้นทำให้คุณเอ็มสะดุ้งสุดตัวครับ เขานั่งตัวแข็งทื่ออยู่ในความมืด ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ มือที่กำปืนอยู่ก็ชื้นด้วยเหงื่อครับ เขาพยายามบอกตัวเองว่า อาจจะเป็นกิ่งไม้ที่โดนลมพัดมาโดนผนัง แต่ในใจเขารู้ดีว่า เสียงที่ได้ยินมันชัดเจน เหมือนมีคนใช้ข้อนิ้วเคาะจริงๆครับ เขานึกถึงคำเตือนของรุ่นพี่ที่ว่า ไม่ต้องไปทัก คุณเอ็มเลยได้แต่นั่งเงียบ ไม่กล้าส่งเสียงหรือทำอะไรทั้งนั้นครับ ได้แต่ภาวนาให้มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แล้วก็ให้มันผ่านไปเร็วๆ หลังจากเสียงเคาะเงียบไปได้ไม่ถึงห้านาที เขาก็ได้ยินเสียงที่น่ากลัวกว่าเดิมครับ คราวนี้เป็นเสียงเหมือนมีคนเอาของแข็งๆ หรืออาจจะเป็นเล็บมาขูดกับผนังปูนด้านนอก เสียงมันดัง ครืด ครืด เป็นเสียงที่บาดหูและชวนให้ขนลุกอย่างมากครับ มันดังวนอยู่รอบๆป้อม เหมือนกับว่าเจ้าของเสียงกำลังเดินวนรอบตัวเขาอยู่อย่างช้าๆ คุณเอ็มใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกอกครับ ความกลัวมันเกาะกินหัวใจจนทำอะไรไม่ถูก เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกคุกคามจากบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น ทั้งอยากจะตะโกนออกไปให้มันรู้แล้วรู้รอด แต่ก็ไม่กล้าพอครับ เพราะคำพูดของรุ่นพี่มันยังดังก้องอยู่ในหัวของเขา เสียงขูดนั้นดังต่อเนื่องอยู่พักใหญ่ แล้วก็เงียบหายไปอีกครั้ง ทิ้งไว้แต่ความเงียบที่น่าอึดอัดยิ่งกว่าเดิม คุณเอ็มคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดอาจจะจบลงแล้ว แต่เขาคิดผิดครับ เพราะวินาทีต่อมา เขาก็ได้ยินเสียงที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เป็นเสียงกระซิบแหบพร่าที่ดังลอดเข้ามาจากช่องหน้าต่างเล็กๆ เสียงนั้นเรียกชื่อเล่นของเขา ซึ่งเป็นชื่อที่ไม่มีใครในค่ายทหารแห่งนี้เคยรู้มาก่อนเลยครับ วินาทีที่ได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเล่นของตัวเอง ชื่อที่เขามั่นใจว่าไม่มีใครในกองร้อยนี้รู้ ความอดทนทั้งหมดของคุณเอ็มก็ขาดสะบั้นลงครับ สติที่เคยประคองไว้ มันกระเจิงหายไปหมด ความกลัวมันพุ่งขึ้นมาจนถึงขีดสุด จนเขาลืมคำเตือนของรุ่นพี่ไปจนหมดสิ้น คุณเอ็มกระชับปืนในมือแน่น แล้วรวบรวมความกล้าทั้งหมด ตะโกนสวนกลับด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า ใครวะ ออกมานะเว้ย ครับ มันเป็นเหมือนการระเบิดความอัดอั้นทั้งหมดที่เขาสะสมมาตลอดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา แต่ทันทีที่สิ้นเสียงตะโกนของคุณเอ็ม เสียงรอบป้อมที่เคยมีทั้งเสียงขูดและเสียงกระซิบ กลับเงียบกริบลงในทันทีครับ มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัดและน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่าตัว เหมือนกับว่าการที่เขาส่งเสียงทักออกไป เป็นการทำผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงที่สุด คุณเอ็มยืนนิ่งอยู่ในความมืด หัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกมานอกซี่โครง และในวินาทีต่อมา ก็มีเสียงดัง ปั้ง ดังลั่นขึ้นที่ประตูเหล็กของป้อมครับ มันเป็นเสียงที่ดังและรุนแรงมาก เหมือนมีคนใช้ของแข็งทุบ หรือใช้ร่างกายกระแทกเข้ามาอย่างเต็มแรง จนบานประตูสั่นสะเทือน ความกลัวทำให้คุณเอ็มผงะถอยหลังไปจนแผ่นหลังกระแทกเข้ากับผนังปูนเย็นเฉียบครับ เขายกปืนขึ้นมาประทับบ่าด้วยสัญชาตญาณ ปากกระบอกปืนจ่อเล็งไปที่ประตูบานนั้น เหงื่อกาฬไหลท่วมตัว ในหัวของเขาตอนนั้นคิดอยู่อย่างเดียวว่ามันกำลังจะพังประตูเข้ามาครับ คุณเอ็มยืนตัวแข็งทื่อ เล็งปืนไปที่ประตูครับ เสียงหัวใจของเขาดังจนแทบจะกลบเสียงรอบข้าง ในหัวก็คิดวนเวียนอยู่แค่ว่า มันจะพังประตูเข้ามาเมื่อไหร่ แต่แล้วหลังจากเสียงกระแทกครั้งใหญ่นั้น ทุกอย่างก็กลับเงียบลงอีกครั้งครับ แต่ความเงียบครั้งนี้มันน่ากลัวกว่าเดิม เพราะมันตามมาด้วยเสียงใหม่ เป็นเสียงโลหะขูดกันเบาๆ ดังมาจากตรงลูกบิดประตูครับ แกลก แกลก เหมือนมีใครบางคนกำลังพยายามบิดลูกบิดจากด้านนอกอย่างช้าๆ ทั้งๆที่ประตูบานนี้มันต้องเปิดโดยการผลักเข้ามาเท่านั้นครับ เสียงนั้นมันบีบหัวใจของคุณเอ็มอย่างที่สุดครับ เขารู้สึกเหมือนกำลังจนมุมอยู่ในกล่องเหล็กแคบๆ กับสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักที่กำลังพยายามจะเข้ามา เขาอยากจะยิงสวนออกไป แต่ก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายคืออะไรกันแน่ครับ ได้แต่ยืนเล็งปืนนิ่งๆ ด้วยมือที่สั่นเทิม ภาพในหัวของเขาตอนนั้น คือภาพของบานประตูที่ค่อยๆเปิดออก พร้อมกับร่างของอะไรบางอย่างที่ยืนอยู่ในความมืดครับ เขากลั้นหายใจ จ้องไปที่ลูกบิดประตูไม่วางตา รอคอยวินาทีที่มันจะถูกเปิดออก หลังจากที่เสียงทุกอย่างเงียบลง คุณเอ็มก็ยังคงยืนอยู่ในท่าเตรียมยิงแบบนั้นอีกนานหลายนาทีครับ เขาไม่กล้าขยับตัว ไม่กล้าลดปืนลง เพราะความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากนอกประตู มันยังคงชัดเจนอยู่ เวลาในตอนนั้นมันผ่านไปช้าเหลือเกินครับ ทุกวินาทีมันยาวนานเหมือนเป็นชั่วโมง เขาพยายามเงี่ยหูฟังเสียงเคลื่อนไหวจากข้างนอก แต่ก็ไม่ได้ยินอะไรอีกเลย นอกจากเสียงลมกับเสียงแมลงกลางคืนตามปกติ คุณเอ็มค่อยๆขยับตัวไปชิดผนังอีกด้านหนึ่ง เพื่อให้ตัวเองมองเห็นทั้งประตูและช่องหน้าต่างได้พร้อมๆกันครับ เขากวาดสายตาไปมาซ้ำๆอยู่ในความมืด ไม่กล้าละสายตาไปจากทางเข้าป้อมเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับ เขาลองยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูช้าๆ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่ง นั่นหมายความว่าเขายังต้องทนอยู่ในสภาพนี้ต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงครับ เป็นครึ่งชั่วโมงที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ ตลอดครึ่งชั่วโมงนั้นไม่มีเสียงหรือเหตุการณ์ผิดปกติอะไรเกิดขึ้นอีกครับ แต่สำหรับคุณเอ็มแล้ว มันคือช่วงเวลาแห่งความทรมานทางจิตใจอย่างแท้จริง เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเล่นเกมวัดใจกับสิ่งที่มองไม่เห็น และเขาเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอย่างสิ้นเชิงครับ จนกระทั่งในที่สุด เขาก็เริ่มเห็นแสงไฟฉายวูบวาบอยู่ไกลๆ พร้อมกับเสียงฝีเท้าที่กำลังเดินตรงมาอย่างป้อมครับ พอเห็นแสงไฟและได้ยินเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามา คุณเอ็มก็แทบจะร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจครับ เขารู้ทันทีว่านั่นคือทหารผลัดต่อไปที่กำลังจะมาเปลี่ยนเวรกับเขาแล้ว ในที่สุดช่วงเวลาที่น่ากลัวนี้กำลังจะจบลง ทหารคนนั้นเดินมาถึงหน้าป้อมแล้วก็เคาะประตูตามระเบียบ คุณเอ็มจึงค่อยๆลดปืนลง แล้วเดินไปเปิดประตูด้วยสภาพที่อิดโรยเต็มทีครับ ทหารคนที่จะมาเปลี่ยนเวรพอเห็นหน้าคุณเอ็มที่ซีดเผือด และเหงื่อท่วมตัว ก็ถามด้วยความแปลกใจว่า เฮ้ย เป็นอะไรวะพี่ หน้าซีดเชียว คุณเอ็มตอนนั้นพูดจาไม่เป็นภาษาเลยครับ เขาชี้ไปที่รอบๆป้อม แล้วพูดเสียงสั่นๆว่า มี มี มีคน มันจะพังประตูเข้ามา ทหารคนนั้นก็ขมวดคิ้ว แล้วเอาไฟฉายส่องไปรอบๆป้อม แต่ก็ไม่พบร่องรอยอะไรผิดปกติเลยครับ ไม่มีรอยเท้า ไม่มีรอยทุบตีที่ประตู เขาเลยตบบ่าคุณเอ็มแล้วบอกว่า พี่คงจะเหนื่อยจนตาฝาดไปมั้ง ไม่เห็นมีอะไรเลย คุณเอ็มไม่ได้อธิบายอะไรต่อแล้วครับ เขารีบส่งมอบเวรแล้วก็แทบจะวิ่งกลับไปยังกองร้อยทันที เขาไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังกลับไปมองป้อมนั้นอีกเลยครับ ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองตามแผ่นหลังของเขา มันชัดเจนมากจนน่าขนลุก ในที่สุดเขาก็กลับมาถึงโรงนอนที่เปิดไฟสว่าง และมีเพื่อนทหารนอนอยู่เต็มไปหมด เขาทิ้งตัวลงบนเตียงของตัวเอง แล้วพยายามข่มตาให้หลับ คิดว่าพอกลับมาอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆ เรื่องทุกอย่างก็คงจะจบลงแล้ว แต่ในขณะที่เขากำลังเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับ เขาก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เป็นเสียงกระซิบแหบๆที่ดังอยู่ข้างหู เรียกชื่อเล่นของเขาเบาๆครับ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณเอ็มตื่นมาด้วยสภาพที่เหมือนคนไม่ได้นอนมาทั้งคืนครับ ขอบตาของเขาดำคล้ำ และยังคงหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา เขาตัดสินใจว่า เขาจะเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวต่อไปไม่ไหวแล้ว หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จ เขาก็รีบเดินไปหารุ่นพี่คนที่เคยเตือนเขาในวันแรกทันทีครับ เขาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอเมื่อคืนให้ฟังอย่างละเอียด ตั้งแต่เสียงฝีเท้า เสียงเคาะ เสียงขูด เสียงกระแทกประตู ไปจนถึงเสียงกระซิบเรียกชื่อเล่นของเขา พอรุ่นพี่คนนั้นได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีครับ จากที่เคยทำหน้าทีเล่นทีจริง ก็กลายเป็นสีหน้าที่ซีดเผือด และแววตาที่ดูจริงจังอย่างเห็นได้ชัด รุ่นพี่ถอนหายใจยาวๆ แล้วพูดว่า กูว่าแล้ว มึงไปทักมันเข้าใช่ไหม คุณเอ็มก็พยักหน้ายอมรับครับ รุ่นพี่เลยตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน เคยมีพลทหารคนหนึ่งที่ถูกกดดันจากเรื่องการฝึกและปัญหาส่วนตัวอย่างหนักครับ เขาได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการใช้ปืนประจำการนั่นแหละครับ ในป้อมรักษาการท้ายค่ายแห่งนั้น วิญญาณของเขาก็เลยยังคงทำหน้าที่เข้าเวรของตัวเองซ้ำๆอยู่ทุกคืนครับ ที่ได้ยินเสียงฝีเท้าก็คือเสียงเขาเดินตรวจเวร ที่ได้ยินเสียงเคาะก็คือเขามาตรวจดูคนเข้าเวรตามปกติ ตราบใดที่เราไม่ทักไม่พูดอะไร เขาก็จะเดินผ่านไป แต่ถ้าใครไปทักเข้าๆ วิญญาณทหารตนนั้นจะคิดว่าเราเป็นศัตรูที่พยายามจะบุกรุกเข้ามาในเขตของเขาครับ และเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อขับไล่ศัตรูคนนั้นออกไป หลังจากที่คุณเอ็มได้รู้ความจริงทั้งหมดจากปากของรุ่นพี่ เขาก็พูดอะไรไม่ออกไปพักใหญ่เลยครับ ความกลัวที่เขาเจอมาทั้งคืน มันค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้น มันมีทั้งความสลดใจและความสงสารที่มีต่อวิญญาณของทหารนายนั้นครับ เขานำเรื่องที่ได้รู้มาทั้งหมดไปเล่าให้เพื่อนสนิทในกลุ่มฟังครับ ไม่ใช่การเล่าเพื่อความสนุกสนาน แต่เป็นการกำชับและเตือนอย่างจริงจังว่า ถ้าใครโดนเวรที่ป้อมนั้น ห้ามส่งเสียงหรือทักทายอะไรเด็ดขาด ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาครับ ป้อมท้ายค่ายก็กลายเป็นสถานที่ต้องห้ามในความรู้สึกของกลุ่มพลทหารใหม่ไปโดยปริยาย ทุกครั้งที่มีการติดตารางเวรใหม่ พวกเขาก็จะพากันไปยืนลุ้นด้วยใจระทึกครับ ขอภาวนาอย่าให้มีชื่อของตัวเองหรือเพื่อนสนิทไปปรากฏอยู่คู่กับป้อมนั้นเลย เคยมีครั้งหนึ่งที่เพื่อนสนิทของคุณเอ็มถูกจัดให้ไปเข้าเวรที่นั่นจริงๆครับ คุณเอ็มก็เป็นคนย้ำกฎเหล็กกับเพื่อนอย่างละเอียดด้วยตัวเอง เพื่อนของเขาก็ทำตามอย่างเคร่งครัด พอกลับมาก็เล่าให้ฟังด้วยหน้าตาที่ยังไม่หายซีดว่า เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินรอบป้อมจริงๆครับ แต่เขาก็ได้แต่นั่งนิ่งๆ ตัวแข็งทื่ออยู่ในป้อม จนกระทั่งมีคนมาเปลี่ยนเวร เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนคุณเอ็มรับราชการทหารจนครบกำหนด และกำลังจะได้รับการปลดประจำการในวันรุ่งขึ้นครับ ในคืนสุดท้ายที่ค่ายทหารแห่งนั้น ขณะที่เขานอนอยู่บนเตียง ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา เขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งแว่วมาตามลมเบาๆจากทิศทางของท้ายค่ายครับ มันเป็นเสียงเคาะเบาๆ ก๊อก เหมือนเป็นเสียงอำลาที่คอยย้ำเตือนว่า เขาจะไม่มีวันลืมเรื่องราวที่ป้อมร้างแห่งนั้นได้ตลอดไป เช้าวันรุ่งขึ้น คือวันปลดประจำการของคุณเอ็มและเพื่อนๆทหารเกณฑ์รุ่นเดียวกันครับ บรรยากาศในค่ายวันนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความดีใจ ทุกคนต่างมีความสุขที่จะได้กลับบ้านไปหาครอบครัว คุณเอ็มกล่าวลาเพื่อนๆ และไม่ลืมที่จะเดินไปไหว้ลารุ่นพี่คนที่เล่าความจริงให้เขาฟังครับ ขณะที่รถทหารกำลังเคลื่อนตัวออกจากประตูค่ายช้าๆ คุณเอ็มก็หันหลังกลับไปมองภาพค่ายทหารที่เขาใช้ชีวิตอยู่มาเป็นเวลานานเป็นครั้งสุดท้ายครับ สายตาของเขามองเลยผ่านอาคารกองร้อยและโรงฝึกไปยังทิศทางของท้ายค่ายที่อยู่ไกลลิบๆ แม้จะมองไม่เห็นป้อมร้างนั้น แต่เขาก็รู้ดีว่ามันยังคงตั้งอยู่ที่นั่น พร้อมกับวิญญาณที่ยังคงทำหน้าที่ของตัวเอง เวลาผ่านไปหลายปีครับ คุณเอ็มกลับมาใช้ชีวิตเป็นพลเรือนเต็มตัว ทำงานหาเลี้ยงชีพเหมือนคนปกติ เรื่องราวในค่ายทหารก็ค่อยๆเลือนรางไปตามกาลเวลา กลายเป็นเพียงความทรงจำที่เขาพยายามจะลืม โดยเฉพาะประสบการณ์ในคืนนั้นครับ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่คุณเอ็มนอนดูโทรทัศน์อยู่ในห้องนอนของตัวเองที่บ้านตามลำพังตามลำพัง บรรยากาศเงียบสงบไม่มีอะไรผิดปกติ แล้วในตอนนั้นเองครับ เขาก็ได้ยินมันอีกครั้ง มันเป็นเสียงเคาะเบาๆ ที่ดังมาจากผนังห้องนอนของเขาเอง ก๊อก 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 เสียงนั้นเป็นจังหวะเดียวกับเสียงที่เขาเคยได้ยินในป้อมร้างไม่มีผิดเพี้ยน คุณเอ็มนั่งนิ่งตัวแข็งอยู่บนเตียง รีโมทในมือร่วงหล่นลงไปโดยไม่รู้ตัว เสียงจากโทรทัศน์ดูเหมือนจะเบาลงไปในทันที หลังจากเสียงเคาะดังขึ้นสามครั้ง ทุกอย่างก็กลับมาเงียบเหมือนเดิม แต่ความเงียบครั้งนี้ได้ปลุกความทรงจำและความกลัวที่เขาเคยฝังมันเอาไว้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทิ้งไว้เพียงคุณเอ็มที่นั่งจมอยู่กับความจริงที่ว่า บางเรื่องราวต่อให้หนีไปไกลแค่ไหน ก็ไม่มีวันหนีพ้นได้เลยครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคืนหลอนก่อนเข้านอน แล้วเจอกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ